สวัสดีครับเพื่อนๆ มื้อนี้ผม มีโอกาสได้ มาเที่ยวทะเลนะครับ พอดีผมก็บ่ได้ตั้งใจว่าสิเฮ็ดวิดีโอหรอกครับ ก็เลย พอเห็น ไม้นะครับ มันอดที่ว่า อยากถ่ายทอดให้เพื่อนๆได้เบิ่งนะครับ เพราะว่าผมมาเที่ยวทะเลทุกครั้งนะครับ บรรยากาศก็สวยงามนะครับ แต่พอมาผมมาเห็นไม้แล้วผมชื่นใจนะครับ แต่เพื่อนๆบ่ต้องดราม่าเรื่องอื่นนะครับ ให้มองโฟกัสไปที่ไม้นะครับ คือ เป็นมูลค่านะครับ อันนี้เรามาเว้าเรื่องเรื่องไม้นะครับเราบ่ต้องดราม่าเรื่องอื่นนะครับ บรรยากาศทะเลท้องทะเลบ้านผมก็สวยงามแบบนี้นะครับ อยากให้เพื่อนๆมาเที่ยวเล่นนะครับ ต่อไปก็เข้าเรื่องเลยนะครับ นะครับ ผมอันที่จริงผมก็บ่ได้ตั้งใจสิมาถ่ายทำให้เพื่อนๆเบิ่งหรอกครับ เนี่ย พอดีผมมาเที่ยวทะเลผมก็มาเห็นทุกเทื่อแหละแต่ แต่เทื่อนี้มันมันหลายนะครับ ผมก็เลย ผมก็เลยมาถ่ายทำวิดีโอให้เพื่อนๆเบิ่งนะครับเห็นบ่ แหล่งไม้ที่ว่าเราสิหามาเผาถ่านน่ะ ให้ นึกออกว่า มันเป็นแหล่ง หลายที่สุดเลยไม้บ้านผมนะครับ ก็คือเนี่ยเห็นบ่ เขาบ่จำเป็นต้องไปหาเลยครับนี่ ผมมาเก็บเศษไม้ซ้ำนี่ผมก็ไปเผาถ่านได้นะครับ นะครับ เนี่ย ไม้ที่ว่ามันลอยลอยมานะครับ จากที่ใดก็เขาก็บ่รู้นะครับนะ ให้เขามองไปในที่ว่ามันมีมูลค่านะครับเขาบ่ต้องดราม่าเรื่องอื่นนะครับ นะเห็นบ่ นี่ครับ นะครับไม้ นี่จะไม้ดีๆนะครับ นะครับนี่เห็นบ่ นะอันนี้ก็เป็นท่อนบักใหญ่นึงครับนี่เห็น เอาได้เลยครับนี่เห็นบ่ <laughs> บ่ธรรมดานะครับไม้ เห็นบ่อันนี้ก็ไม้ <laughs> เห็นบ่ครับนี่ ผมอยากให้เพื่อนๆมาเห็นโดยสายตานะครับ ว่าไม้มันหลายขนาดไหนว่า อยู่นี่บ่บ่มีประโยชน์นะครับ ทิ่มไว้จังซี่ล่ะครับไม้ บ่มีประโยชน์ครับ น้ำทะเลก็พัดขึ้นพัดลงไปนะครับ นะครับนะเห็นบ่ นะครับ ถ้าเรามีความขยันขันแข็งนะครับ สบายครับอยู่นี่ครับ พ่อผมบ่นั่นหรอกครับนี่ นะ เนี่ย ครับไม้เบิ่งดูล่ะ บ่ธรรมดานะครับนี่ไม้นี่นะ ครับ กองอยู่บ้านผมก็เต็มอยู่นะครับนี่ แบบนี้แหละครับ นะ นะครับ เห็นบ่มีแต่ไม้ ไม้สวนนี่เฮาเฮาไปเผาถ่านได้สบายนะพวกนี้ ก็ไปเป็นเชื้อเพลิงนะครับ นะครับพวกนี้ ไต่เตาได้สบายเลยครับ นะ บ่ต้องได้หา เอาถุง เอากระสอบปุ๋ยมาใส่นะครับ แต่ก่อนผมก็หาใส่แบบนี้แหละครับมาเก็บเอานะครับหลายไม้ ครับ บ่ธรรมดานะครับไม้ เราบ่จำเป็นต้องว่าได้ได้ ไปตัดยากนะครับ นี่ เป็นอันนี้เป็นท่อนๆมาเลยนะครับ เห็นบ่ครับ หลายครับไม้ ครับ ก็ยัง ผมบอกนะครับ ถ้าเรารู้จักหาแหล่งไม้เป็นนะครับ เราก็เผาถ่านได้สบายนะครับ โดยเฉพาะพื้นที่ที่ผมอยู่นี่นะครับ บ่ต้องห่วงเลยนะครับหลายอีหลีไม้ครับ หลายขนาด นะครับ ขอให้เพื่อนๆคิด ว่าเออเนี่ยแหล่งไม้มันมีหลายครับตามธรรมชาติบ้านเฮาก็ อาจสิหาได้อยู่นะครับน้ำชนบทน้ำหยังต่างๆก็หลายนะครับ แต่ว่าที่ผมอยู่นี่บ่มีไผเฮ็ดหยังครับ มีผมผู้เดียวแล้วมั้งแถวนี้ครับ <laughs> ที่ว่าเผาถ่านนะครับ <laughs> นะครับ ไม้ก็เต็มนะครับบ่ได้ ซื้อหยังนะครับ ก็เลยได้มาคุยเรื่องนี้ให้ฟังนะครับ สำหรับท้ายคลิปนี้ก็ บ่มีหยังหลายนะครับก็มาเว้าเรื่องไม้ให้ฟังซื่อๆครับพอดีมามาเที่ยวเล่นนะครับ ก็เลยมีโอกาส ได้มาเว้านะครับพอดีเห็นไม้นะก็เลยอดบ่ได้ นะครับ สวยงามนะครับทะเล บรรยากาศ ครับบ่มีหยังครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอกราบสวัสดีเพื่อนๆนะครับ อยู่ดีมีแห้งกันสุผู้สุคนนะครับ